ชานมเย็น ชาเขียวนม โกโก้เย็น และเผือกหอมเย็นขนาดแก้ว สิบสอง ออนซ์มาดูส่วนผสมกันนะคะ เริ่มจากชานมเย็นใส่ชาแดงลงไป หกสิบ มิลลิลิตร ใส่นมข้นหวานนมข้นจืดอย่างละ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ถ้าเป็นนมผสมก็ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เทใส่แก้วที่เราพร้อมจะเสิร์ฟเลยนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปชาเขียวนม สิบสอง ออนซ์ค่ะ น้ำชาเขียว หกสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืด นมข้นหวานอย่างละ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ถ้าใครใช้นมผสมก็ ห้าสิบ มิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เทไปพักไว้เหมือนกันค่ะ สูตรที่สามค่ะ โกโก้เย็น เริ่มจากผงโกโก้ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ หกสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครมีเครื่องเป่านมก็ใช้เป่าได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่นมข้นจืดนมข้นหวานอย่างละ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ นมผสมก็ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วแต่ใครถนัดทำแบบไหนเลยค่ะ เทใส่แก้วรอเสิร์ฟเลยนะคะ พักไว้ก่อน สูตรที่สี่ เผือกหอมเย็น เริ่มจากผงเผือกหอมนะคะ ใส่ไปสองช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำร้อน หกสิบ มิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นหวานนมข้นจืด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เรียบร้อยก็ใส่แก้วพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ถ้าใครอยากให้ง่ายขึ้น หากว่าทำขายนะคะ ก็คือทำเป็นชงเหยือก เปิ้ลได้ทำสูตรไว้ให้แล้วนะคะทุกคน
ถ้าเรา
เทใส่แก้ว สิบสอง ออนซ์ก็จะเทไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ทำให้ง่ายต่อการขายนะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มฟองนมเราก็มาเป่าฟองนมกันค่ะ ท็อปฟองนมด้านบนเพิ่มมูลค่าให้กับเครื่องดื่มของเรามากๆเลยนะคะ ถ้าใครจะทำจำหน่ายนะคะ เปิ้ลแนะนำให้ทำเป็นแบบชงเหยือกไว้เลยค่ะ สูตรชงเหยือกเปิ้ลได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ไปย้อนดูกันได้เลยค่ะ เปิ้ลทำไว้หลายชนิดเลยล่ะค่ะ เครื่องดื่มนะคะ ชงเหยือก ถ้าเราจะจำหน่ายเราก็เทลงไปแก้วละ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ถ้าเป็นแก้ว สิบสอง ออนซ์นะคะ ทำง่ายและอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราจะตั้งราคานะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ ต้นทุนต่อแก้วที่เปิ้ลทำเฉลี่ยออกมานะคะ ไม่เกิน หก บาทค่ะทุกคน ถ้าพี่จะตั้งราคาพี่ก็ลองคำนวณดูนะคะ ว่าพี่มีค่าใช้จ่ายอะไรกันบ้างเนาะ จะได้คิดราคากันถูกนะคะ ลองทำดื่มกันดูนะคะทุกคน